ไฟ on ค่ะ ไฟ on daylight ทำงานนะคะ พร้อมวงแหวนนะคะ อ่า คันนี้เป็น TOYOTA COMMUTER นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการอัปเกรดเลือกติดตั้งเป็นชุด projector Bi-LED Laser T-REX แปดสิบ วัตต์นะคะ มาพร้อมวงแหวน เซเว่น ดี Daylight นะคะ Devil Eye นะคะ และหลอด แอล อี ดี ที่ตัดหมอกค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ โอเคค่ะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟต่ำค่ะ เปิดไฟต่ำนะคะ ตัว Devil Eye ดับอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ขอทางค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆเนียนๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ